ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kawmai Channel กันนะครับผมนะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำ rune พลังแฝงและก็เซตไอเทมของ Baldum กันนะครับผม Baldum เนี่ยหลังจากที่คุณผู้ชมทราบนะครับว่าตัวของเขาเนี่ยได้ถูกปรับ ulti ใหม่ให้สามารถล็อกหัวได้นะครับแต่วันนี้ผมจะมาแนะนำอะไรบางอย่างนะกันนะครับวิธีการหลบ ulti Baldum แบบได้ 100% นะครับและอยู่ที่ว่าใครจะฝึกมากน้อยขนาดไหนนะครับแต่วิธีนี้เป็นวิธีที่ได้รับการแพร่หลายมากๆนะครับและเผื่อใครยังไม่รู้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการหลบ ulti Baldum แบบ 100% แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะไปดูกันในท้ายคลิปนะครับแต่ต้นคลิปเราขอแนะนำก่อนว่า Baldum ตัวมันเก่งยังไงตัวมันต้องใช้อะไรประมาณไหนนะครับเดี๋ยวนี้เราจะมาแนะนำกันดูนะครับผมอย่างที่คุณผู้ชมทราบนะครับว่า Baldum เนี่ยเมื่อใช้ skill ใส่ศัตรูนะครับจะทำให้ศัตรูเนี่ยมันอ่อนลงนะครับซึ่งรวมไปถึงนะครับเพิ่มความเสียหายที่ได้รับอีกประมาณ 5% นะครับถือว่ามันดีนะมันถือว่ามันเป็นอีกตัวแต่สิ่งที่มันเอาออกไปนะครับ passive Baldum เนี่ยเมื่อก่อน Baldum จะสามารถตีเป็น damage เวทได้ไม่ว่าเขาจะตี creep ตีคนหรือว่าจะตีป้อมก็จะมี damage เวทติดมานะครับแต่ตอนนี้เขาได้เอา damage เวทติดออกไปนะครับออกไปแล้วนะครับและเพิ่มในส่วนของความเสียหายที่อีกฝ่ายจะได้รับเพิ่มขึ้นอีก 5% นะครับก็พูดได้ง่ายเป็นอีกตัวหนึ่งที่ลง skill ใส่อีกฝ่ายนะครับใช้ skill ใส่ศัตรูโดนนะครับเมื่อเพื่อนมาตีมันจะโดนแรงขึ้นนะครับประมาณนี้ละกันนะครับให้คุณผู้ชมเข้าใจง่ายๆนะครับผม Wild Charge นะครับง่ายๆครับงัดกลับมาไม่มีอะไรครับงัดมานะครับและแรงตามเปอร์เซ็นต์เลือดของเรานะครับ skill ที่2ครับปล่อยออร่ารอบๆตัวไปนะครับพร้อมกับลดความเสียหาย 30% ของศัตรูที่สร้างความเสียหายใส่ Baldum เบาลงนะครับเบาลง 6% โทษทีครับมันเบาลง 6% นะครับแต่จะลดความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับ 30% นะครับที่ศัตรูจะได้รับนะครับถือว่ามันเป็นอะไรที่ดีนะและยิ่งคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมยิ่งอัพ skill 2นะครับมันจะลด damage ลงเรื่อยๆจาก 6 ก็เป็น 6.5 7% 7.5 8 8.5 ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวครับที่ดีมากครับแล้วก็ ulti เนี่ยสามารถล็อกหัวได้นะครับและที่สำคัญครับ ulti มันหลบได้คุณผู้ชมแต่มันหลบยังไงเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนึงตัวเขาควรใช้พลังแฝงอะไรควรใช้เซตไอเทมอะไรประมาณไหนนะครับผมจะขอแนะนำเป็นเซตแบบนี้นะกันนะครับจะสังเกตได้เลยครับว่าถ้าเป็นตัว roam แบบไหนเนี่ยผมจะเซตไอเทมสักประมาณแบบนี้ให้คุณผู้ชมซะมากกว่านะครับเพราะว่ารู้สึกว่าเฮ้ยการเซตไอเทมแบบนี้มันเป็นการเซตไอเทมที่ทำให้คุณผู้ชมเล่นง่ายที่สุดแล้วนะครับลองเอาไปเล่นกันดูนะครับและปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์หน้างานนะอาจจะเอาทรอยมาขึ้นแรกก่อนถ้าในกรณีที่ damage เอื้ออีกฝ่ายมันเยอะไปไอ้นี้ก็ออกตามสถานการณ์ครับอยากได้โล่ก็ออกโล่อยากได้เปิด map ก็ออกตาอยากได้แรงก็ออกไฟอยากล้างก็ออกรูปดาวแล้วก็อยากถึกไม่อยากกดอะไรเลยออกรูปสามเหลี่ยมนะครับแค่นี้เองเซตไอเทมของ roam คุณผู้ชมต้องไปทำความเข้าใจกับสถานการณ์ในเกมอีกทีว่ามันจะต้องยังจำเป็นที่จะต้องออกในส่วนไหนอยากต้องออกอะไรต้องออกอะไรอีกทีอันนี้คุณผู้ชมต้องไปทำความเข้าใจและต้องมาอ่านในส่วนของเกราะแต่ละชิ้นความสามารถของเกราะแต่ละชิ้นเอาเองนะครับในส่วนของพลังแฝง Baldum ผมรู้สึกว่าผมชินกับเซตนี้ถามว่าทำไมผมต้องเล่นเซตนี้ผมต้องเอา minion kill มาเพื่ออะไร ผมเอามาเคลียร์เลนในกรณีที่ผมงัด skill 1ไปหรือว่าผมปล่อยออร่า skill 2ไปนะครับจะทำให้ carry เราเนี่ยเคลียร์เลนได้ไวขึ้น จะทำให้เลนเนี่ยเคลียร์ creep ได้ไวขึ้น และเราจะได้พาเพื่อนเนี่ยไปเดินเติมเกม ไปเล่นเกมตรงนั้น ไปเล่นเกมเลนบน ไปทำเกมเลนบน ไปฆ่าเลนบน เพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้นะครับว่า Baldum เป็นตัวที่ set fight ที่ค่อนข้างจะดีมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตเซตไว้ประมาณนี้ละกันเพื่อไม่ให้คุณผู้ชมได้งงกันนะครับผมในส่วนของพลังแฝง Baldum เป็น basic ของ roam ที่ผมแนะนำมาหลายคลิปมากช่วงนี้ ก็จะไม่พ้นในส่วนของ Golden Body 10 Protect 10 แล้วก็ Prowess 10 นะครับ เลือดอยู่ที่ 1,162 หน่วยนะครับสำหรับ rune roaming แบบที่ใช้กันได้ทุกตัวนะครับ เล่นแบบนี้จะค่อนข้างโอเคที่สุดนะครับ ในส่วนของ skill Challenger นะครับก็ใช้ Flicker นะครับโอเค นี่คือการแนะนำในส่วนของ rune พลังแฝงแล้วก็เซตไอเทมรวมกับ skill Challenger ของ Baldum นะครับแคปหน้าจอเอาไว้และลองนำไปทำตามกันดูนะครับและทีนี้เราจะหลบ ulti Baldum ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปหลบให้ดูนะครับว่ามันหลบยังไงนะครับ ผมจะเอาตัวที่พลิ้วๆไปแล้วกันนะครับ ย้ำอีกทีนะครับว่าตัวละครที่ต้องหลบได้จะต้องเป็นตัวละครที่มี skill ในการ dash เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปในส่วนของเอาตัวไหนนี้เนาะเอา carry แล้วกันนะ อย่างเช่นพวกเอเลนดอร์แล้วกันอย่างเช่นพวกเอเลนดอร์แล้วกันนะเอาเอเลนดอร์ไปแล้วกันนะครับคุณผู้ชมเนาะปั๊บในก็อีกฝ่ายก็ให้เป็น Baldum นะครับที่จริงอ่ะมันหลบได้นะครับแต่มันต้องถูกจังหวะจริงๆนะครับแล้วคุณผู้ชมสามารถหลบได้แน่นอน 100% นะครับเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าเราจะต้องหลบแบบไหนนะครับทีนี้เราอยากจะรู้เลยว่าเราจะหลบ ulti Baldum ยังไงนะครับเรามาดูดีกว่าว่าจะหลบยังไง Baldum
ลบ
คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมครับ จังหวะที่มันจะหุบแล้ว คุณผู้ชมก็ค่อยแบบ ก็ค่อยยังไงอ่ะก็ค่อยกด skill dash ออกมานะครับ มันก็สามารถหลบ skill ของ Baldum ได้แบบ 100% เลยนะครับ อยู่ที่คุณผู้ชมนะครับ ว่าคุณผู้ชมจะหลบยังไงนะครับ คุณผู้ชมแต่ผมเชื่อว่ามันหลบง่ายกว่าที่คุณผู้ชมคิดนะครับ ผมบอกเลยว่ามันหลบง่ายกว่าที่คุณผู้ชมคิดนะครับ ไม่รู้ Baldum จะล็อกหัวผมเมื่อไหร่
นะครับ
ก็แค่นั้นแหละคุณผู้ชมหลบแบบง่ายๆ หลบแบบพลิ้วๆนะครับ ประมาณนี้แล้วกันคุณผู้ชมไม่ทราบว่าคุณผู้ชมจะดูทันหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะทำแบบช้าๆให้ละกันนะครับ ว่ามันควรหลบจังหวะไหนนะครับ เพื่อเป็นการแบบไม่ให้คุณผู้ชมได้งงจนเกินไปนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ในส่วนของการแนะนำรุ่นพลังแฝงแล้วก็เซตไอเทมของ Baldum นะครับแล้วก็รวมไปถึงวิธีการหลบ ulti Baldum แบบได้ 100% แน่นอนนะครับอยู่ที่จังหวะว่าคุณผู้ชมสามารถทำติดหรือว่าทำไม่ติดนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ